สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้จินสิพามากินก้อยกุ้งสะดุ้งจ้า นี่ก้อยกุ้งสะดุ้ง ก่อนกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจินพาแซบหน่อยเด้อค่ะ มีทั้งเพจแล้วก็ยูทูบเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้มีแตงแล้วก็ผักเบบี้คอส มันก็บ่งามแล้วล่ะจ้ะ มันซื้อมาโดนแล้วเนาะ แล้วก็มีข้าวเหนียวเด้อจ้าเด้อ มากินกันเลยจ้า ยั่วๆจ้าเนี่ย <laughs> นี่ไง แซ่บๆเลยพี่น้อง กุ้งมันมันๆเลย เอามาเฮ็ดแบบลาบ ก้อยกุ้งสะดุ้งจ้า มากินกันเลย อยู่ข้างนอกเด้อจ้ะ มื้อนี้ลมๆ ชัดบ่ชัดจั่งใดก็อย่าว่าจินเด้อนี่ <laughs> มากินกันเลยจ้ะ เขาต้องซดเอาเลย หอมข้าวคั่วพี่น้อง ใส่หอมแดง แซ่บ กุ้งแบบพอสะดุ้งสะดุ้งอะ มันมันก็มี แซ่บเลยพี่น้อง อยู่ข้างนอกมีเสียงเครื่องบินเนี่ยจ้ะ อื้อหือ ให้เบิ่งอีกเทื่อนึงจ้า ยั่วๆเลย อื้อหือ อย่างนี้เลย <laughs> กุ้งมันแบบว่า มันมันกุ้งอ่ะ มีมันกุ้งอ่ะ มันจะแซ่บมากเลย อื้อหือ กินแต่ซดเอาเลย หอมข้าวคั่ว มื้อนี้กินอยู่หลังบ้านจ้า เสียงดังนิดนึง อากาศมันดีๆ มันคือฝนสิตก ทุกมื้อลมจ้า ออกมาบ่ได้หรอก มื้อนี้บ่มีลม โอ้โห แซ่บๆเลย ใส่ผักชีฟันเลื่อย อื้อหือ ข้าวเหนียวจินนึ่ง <laughs> มีหัวกุ้งนำเด้อจ้ะนี่ จินใส่ เอาหัวกุ้งใส่นำ มันก็มันเลยทีนี้ โอ้โห หอมข้าวคั่วด้วย ลมเริ่มมาแล้วจ้ะ ลมพัดผมแล้วพี่น้องเอ้ย ผักกรอบๆ กุ้งมันๆ น่ะแซ่บพี่น้องเอ้ย นี่เลย คุยกับตัวกุ้งนำ โอ้ย รำคาญผมเด้อพี่น้องเอ้ย ผักอันนี้ก็กรอบดีดี นี่เลย ซดเอาเลยจ้ะ หอมข้าวคั่ว เผ็ดอยู่เด้จ้ะเนี่ย ว่าสิบ่มีลมก็มีอยู่จ้ะเนี่ย ที่จริงมันลมแฮงมากเลย แต่ละมื้อ จินก็เลยบ่ได้ออกมาถ่ายข้างนอกจักเทื่อ เพราะมันลมมาก ถ่ายแต่ในบ้านมันก็น่าเบื่อแล้วจ้ะเนาะ ซดเลย นี่เลย นี่เอากุ้งนี้เลย มาเด้อจ้า กินข้าวนำกัน ก้อยกุ้งสะดุ้ง นี่เลย จิ้มอย่างนี้เลย นี่เลย แซ่บมากเลยพี่น้อง หอมมันกุ้ง เฮ็ดพอสะดุ้งแบบลวกๆ อะจ้ะ ก็เอามาใส่เครื่องคือเฮ็ดลาบเฮ็ดก้อยนี่แหละจ้ะ ใส่ข้าวคั่วเนาะ ใส่บักนาว โอ้ย แซ่บๆ เลยพี่น้อง ใส่หอมหัวแดง เสียงแมว เหมียว มันมานอนอยู่ข้างๆ จิน เหมียว ดีใจนอนกลิ้งไปกลิ้งมา <laughs> เหมียว <laughs> มันติดจินเลย มันออกมานำ เคยกินกุ้งไปสามตัว <laughs> มื้อนี้กินข้าวนอกบ้าน ลมดี มีลมอยู่จ้ะ เย็นดี สบายดี ไปแล้วค่ะ สำหรับคลิปกินก้อยกุ้งสะดุ้งแซ่บๆ หอมข้าวคั่วเลย กินกับข้าวเหนียวแซ่บๆ ผักกรอบๆ เลยพี่น้อง จั่งใดจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจินพาแซบแหน่เด้อค่ะ มีทั้งเพจแล้วก็ยูทูบเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้จินแหน่เด้อ ช่องน้อยๆ ช่องนี้เด้อจ้าเด้อ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ